วันนี้เรามาดูรีวิว FXZ Isuzu King of Truck Euro 5 Max เบื้องต้นเรามาดูด้านหน้านะครับ ตัวไฟหน้า จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ซึ่งจะมีแสงสีขาวนวลนะครับ ให้ความสว่างที่ค่อนข้างชัดมาก ชัดกว่าตัวไฟตัวเดิม ตัว FXZ ตัวนี้นะครับ เขาจะเอาไปใช้ในงานซึ่ง แตกต่างจากตัว GXZ ลากพ่วงก็ได้ หรือว่าจะเป็นรถเดี่ยว เพราะว่าเขาจะมีแรงบิดที่สูง โดยเฉพาะเฟืองท้ายที่ออกแบบมาให้ลงบ่อได้เป็นอย่างดี นั่นหมายถึงรถตัวนี้จะวิ่งหลังถนนก็ได้ หรือว่าจะลงบ่อก็ได้ เพราะว่าเขาถูกปรับจูนเรื่องเกียร์เรื่องเฟืองท้ายมาโดยเฉพาะสำหรับรถลงบ่อนั่นเอง ด้านข้างของรถเราจะสังเกตว่าหัวเก๋งด้านข้างแต่ก่อนจะมีบอกว่าแรงม้ากี่แรงม้า แต่ตอนนี้เราตัดออกเพราะว่าแรงม้าเนี่ยมันจะเป็นการพูดถึงที่ผิดวิธีการ เพราะรถบรรทุกของเราจะเน้นแรงบิดเป็นซะส่วนใหญ่ เรามาดูนะครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะมีการออกแบบแต่ให้แรงบิดที่สูงเหมือนเดิมก็คือ 1,422 นิวตันเมตรที่ 1,400 รอบ ซึ่งแรงบิดตัวนี้จะให้แรงบิดที่ค่อนข้างสูงนะครับ แต่การออกแบบของเราจะสัมพันธ์กับ Euro 5 Max เพราะอะไรคำว่า Euro 5 Max นี่เป็นการควบคุมมลพิษ พอการควบคุมมลพิษนี้ ออกมาเราก็ต้องมีการออกแบบห้องเผาไหม้ใหม่ หัวฉีดใหม่ หรือแม้กระทั่งการจูนกล่อง ECM ให้มีกำลังที่ดีขึ้น ยางจะเป็นขนาด 295 80 R 22.5 นะครับ ซึ่งยางตัวนี้จะเป็นยางเรเดียล เหมาะสำหรับวิ่งหลังถนน มีความทนทานแล้วก็นุ่มนวลเวลาใช้งาน แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเช่นกัน ตัวถังน้ำมันของเรานะครับ จะเป็นถังน้ำมันที่ขนาดใหญ่มากนะครับ ขนาด 370 ลิตร เต็มๆไปเลย วิ่งกันยาวๆ แล้วก็รถตัวนี้ก็จะมีความประหยัดที่ค่อนข้างสูงด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ตัวกรองของเรา จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเราจะมีตัวกรองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีน้ำหรือมีอะไรปะปนอยู่ข้างในหรือไม่ ถ้าเราเห็นเราก็สามารถเปลี่ยนได้เลย เฟืองท้ายค่อนข้างใหญ่มาก ซึ่งตัวเฟืองท้ายของเราก็จะมีอัตราทดที่สูงสามารถลุยบ่อ แล้วก็ปีนไต่ทางชันได้ค่อนข้างสูงมากสำหรับตัว FXZ ของเรา ตัวแบตเตอรี่ของเรานะครับจะเป็นแบบ 2 ลูก ลูกละ 12 โวลต์ที่อยู่ภายใน อันนี้ ก็จะต้อง มีการตรวจสอบอยู่เป็นประจำนะครับว่า น้ำกลั่นมีการเติมอยู่ในระดับที่เพียงพอหรือไม่นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัวหม้อกรองอากาศตัวนี้ เราก็ต้องมีการเป่า ซึ่งจะมีอยู่ 2 ลูกด้วยกัน ลูกข้างในห้ามเป่าเปลี่ยนอย่างเดียว ลูกข้างนอกเราก็จะมีการเป่าโดยจะเป่าจากข้างในออกข้างนอก ข้างในรถเราก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะและยิ่งสำคัญ Euro 5 เราได้หน้าปัดเป็นรุ่นใหม่ซึ่งจะบอกรายละเอียดอัตราสิ้นเปลืองต่างๆผ่านข้อมูลดิจิตอลของเราอันนี้จะเป็นสำหรับรถ Euro 5 ของเราที่เข้ามาเปลี่ยนหน้าจอเป็นแบบใหม่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่ผมแจ้งก็คือว่ารถ Euro 5 เนี่ยเป็นรถตัวใหม่ของเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนทั้งด้านเครื่องยนต์ปรับเปลี่ยนทั้งหัวฉีดปรับเปลี่ยนห้องเผาไหม้ หรือแม้แต่การจูนกล่อง ใหม่ให้มีอัตราเร่งที่ดีโดยเฉพาะเทอร์โบแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนให้สามารถตอบสนองตั้งแต่รอบต่ำนะครับ ซึ่งจะสร้างแรงบิดได้ค่อนข้างดีในเรื่องการต่อตัวถังมันสามารถ เพิ่มอุปกรณ์ก็คือชุด PTO สามารถทำงานได้ด้วยเช่นกันมาดูฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีตัวสวิตช์ไฟในหัวเก๋งที่ค่อนข้างสว่าง ค่อนข้างมากแล้วก็ไฟตัดหมอกและสามารถปรับความสูงต่ำของ ไฟตาใหญ่ได้ด้วยเช่นกันแล้วก็จะมีชุดสวิตช์ diff lock นะครับซึ่งจะล็อกเพลาหลังทั้งสองเพลาสามารถตะกุยผ่านอุปสรรคได้ค่อนข้างดีก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับว่าถ้าท่านสามารถเข้าไปดูในเพจของเราหรือว่าติดตามเพจของเราได้ใน Isuzu Connect King of Truck ขอนแก่นของเราได้ซึ่งจะมีรายละเอียดหรือว่าข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่างๆค่อนข้างเยอะสามารถติดตามได้ทั้งกดไลค์กดแชร์ก็ฝากด้วยนะครับ